สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางฮานอยงวดประจำวันพุธที่ 9 มิถุนายนนะคะ แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังของวันอังคารที่ 8 ก่อนเนาะว่าผลออกอะไรบ้างนะคะสำหรับ 3 นอยฮานอยพิเศษออก 917707 บน 7 ล่าง พี่น้องมี 7 มี 1 นะคะ แต่ว่าไม่มี 0 ฉะนั้นก็เข้าเฉพาะ 71 นะคะสำหรับฮานอยพิเศษนะ ส่วน 3 ตัวจับให้ 317 นะคะ 317 แต่มา 917 เลย ทีนี้ก็ฮานอยปกติ 2 6 6 4 3 4 มาอีกแล้วนะคะ ขยันมามากเลยจริงๆ พี่น้องก็นึกว่า 4 จะไม่มาแล้ว ก็ยังมาอีกเนาะ อันนี้พลาดไปนะคะสำหรับฮานอยปกติ ฮานอย VIP 25493 มา 54 อีกนะคะ ให้ 53 มา 54 นะ แล้วก็ 93 พี่น้องมี 3 แต่ว่าไม่มี 9 นะคะ อันนี้ก็พลาดไปเนาะสำหรับ VIP แล้วก็ปกติพลาดไปนะคะ มาเฉพาะพิเศษ 17 ตัวเดียวโดดๆเลยนะสำหรับเมื่อวานนี้พี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่พลาดไป2นอย มาแค่นอยเดียวนะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อเนาะสำหรับวันที่ 9 มิถุนายนนะคะ สำหรับวันที่ 9 พี่น้องจับชุดวินให้ 2 3 8 4 แล้วก็ 7 ค่ะ 2 3 8 4 7 นะคะ จับคู่ 2 3 2 8 2 4 2 7 3 8 3 4 3 7 8 4 8 7 แล้วก็ 4 7 นะ มีเบิ้ล 3 3 กับ 8 8 นะคะ กันเบิ้ลมาให้ 2 ตัวนะสำหรับเบิ้ล3 ตัว 8 8 7 7 2 8 1 4 7 แล้วก็ 0 3 3 นะคะ สำหรับ 3 ตัว อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ พี่น้องจับชุดวินให้ก็ จัดไปเลยนะคะ กันพลาดนะ นี่ เยอะไปไหม ก็ เลือกดูนะคะ สำหรับ 3 ตัวก็ลองหมุนในชุดวินดูนะ หมุนในชุดวินดูนะคะ อันนี้พี่น้องกันให้เฉยๆนะคะ เบิ้ล33 กับ 88 ก็ไม่แน่นะคะ ช่วงนี้เบิ้ลเขาก็มาบ่อยด้วย โผล่มาบ่อยนะ หรือไม่ถ้างั้นก็ไม่ต้องคิดเยอะค่ะรูดเบิ้ลอย่างเดียว วัดดวงไปเลยนะคะรูดเบิ้ลอย่างเดียววัดดวงไปเลย หรือไม่ก็รูด4ค่ะรูด4วัดดวงไปเลยมาก็มานะคะ ไม่มาก็เจ้ากันไปนะคะ ก็คือชอบมานัก4ก็รูด4อย่างเดียวเลยค่ะ อย่างเมื่อวานนี้ก็มา2 นอยเนาะ4เห็นไหมคะเบิ้ลมา1นอยนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ก็ไปตามนั้นเลยค่ะ ไม่รูด4ก็รูดเบิ้ลเนี่ยค่ะ <laughs> เอาแบบนั้นเลยเนาะส่วนถ้าผิดพลาดประการใดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ แนวทางทุกๆแนวทางก่อนนำไปใช้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้สติในการดูใช้สติในการเล่นนะคะแนวทางทุกๆแนวทางก็มีพลาดบ้างปังบ้างเนาะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจพี่น้องก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะ ที่อยู่เป็นกำลังใจกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ